มาแล้ว KhunRit คนโพนทรายมาแล้วครับพี่น้องอ่ะ เก็บเวลา ต่อ คือเป็นอย่างสี่พี่น้อง คือบ่เด้งบ่หยัง มันคือกลับหน้ากล้องบ่ได้ ขอบคุณแรงใจเด้อ มันเป็นอะไร กลับหน้ากล้องไม่ได้ มาครับพี่น้อง กลับหน้ากล้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเป็นอะไรกันไม่รู้ กลับหน้ากล้องบ่ได้ก็อยู่ในนี้แหละครับข้างนอกฝนตกครับ มันเป็นจะได้บ่ กล้องผมก็ได้ โทรศัพท์ก็เฮ็ดมาใหม่ๆอยู่ดอก เฮ็ดมาก็อุบัติเหตุ คอมเมนต์บ่ขึ้นอีกแล้วเป็นอีหยังอีกเนาะ เป็นจังไดกัน หมุนหลุนจุนหลุนจุนอยู่นะเว้ย